ภารกิจคือให้ลุยมาส่งหนังสือ นี่คือภารกิจที่ปัญญาอ่อนที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย
มันไม่ใช่แค่หนังสือนะ มันมีค่ามากจนแกคิดไม่ถึงเลยต่างหาก
มีอะไรให้ช่วยครับ
เริ่มแผน 25
ระดับความเสี่ยงสูงเกินไป กรุณายืนยันด้วยครับว่าจะให้ดำเนินการหรือไม่
ยืนยัน
สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถดาวน์โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นแรกเราไปเติมเครดิตกันก่อนนะครับ ช่องทางการเติมเครดิตนะครับก็มีทั้งหมด 8 ช่องทางนะครับโคตรเยอะนะครับน้องก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ
Okay.
True Wallet QR Code นะครับให้น้องกดเข้าไปที่นะครับ Wallet QR Code นะครับสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะครับอันไหนที่ไม่มีแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับเมื่อน้องๆกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับน้องก็สามารถกดดูวิธีการใช้งานระบบได้เป็นแบบนี้นะครับคนไหนที่เข้าใจแล้วก็กดปิดนะครับก็จากนั้นนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าเว็บไปนะครับพี่100 บาทนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันการทำรายการนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ success นะครับรู้ว่าสำเร็จนะครับก็จะขึ้น pop up แบบนี้มานะครับนี่นะครับ QR code แบบนี้เลยนั่นเองนะครับน้องจากนั้นนะครับให้น้องถ่ายรูปหน้าจอนะครับคนไหนที่มี
Okay.
iPhone ก็สามารถแคปรูปหน้าจอตามแบบพี่ได้เลยนั่นเองนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าสแกนนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับให้เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับการทำรายการสำเร็จง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆโคตรง่ายครับก็ในส่วนของเครดิตนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินแบบ QR code นั่นเองนะครับก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire กันนะครับก็ครั้งละ10เครดิตนะครับโอ้โหได้314 diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพชรเข้าเลยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับคนไหนที่ได้แบบนี้นะครับอาจจะหยุดก็ได้นะครับว่าอาจจะสุ่มต่อแบบพี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่ครับ 1,052 เพชรนะครับโอ้ย นี่เพชรเด้งเข้าตัวแล้วก็ได้รับไอเทมทันตาเลยนะครับนี่นะครับน้องๆโหเด้งแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับสำหรับเว็บ
Okay.
Lucky Store นะครับน้องๆถ้าเกิดไม่เชื่อพี่นะครับน้องๆลองไปสุ่มเว็บอื่นแล้วก็ลองกลับมาสุ่มนี้นะครับ 1,800 เพชรนะครับโอ้โหเกินถ้าเกิดคนไหนที่ได้เยอะแบบนี้นะครับก็แนะนำให้หยุดกันนะครับคนไหนที่แบบนี่ <laughs> คนไหนที่ไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับก็ในส่วนของเว็บ Lucky Store นะครับน้องลองไปสุ่มกันดูนะครับคนไหนที่โชคดีแบบพี่นะครับก็อาจจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับพี่ก็ได้มาประมาณ 4,000 กว่าเพชรนะครับเว็บเปิดมายาวนานนะครับสุ่มเพชร Free Fire ต้อง Lucky Store เท่านั้นนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเราก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel นั่นเองนะครับก็ในส่วนของวันนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมที่จะเข้าในวันที่
Okay.
25 มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมที่น้องๆตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับจะมีรูปแบบวิธีการเล่นแบบไหนนะครับแล้วก็ใช้เพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับก็คลิปนี้อ้างอิงจากทางเซิร์ฟนอกนะครับคนไหนที่ อยากรู้นะครับว่ากิจกรรมจะเล่นแบบไหนแล้วก็หมดเท่าไหร่พร้อมแล้วเราไปอัปเดตแล้วก็ไปรีวิวกิจกรรมกันนะครับ
Okay.
ก็สำหรับกิจกรรมนะครับในคืนนี้นะครับอาจจะไม่มีหมัดนะครับหมัด Hybrid Power นะครับอาจจะไม่มีนะครับอาจจะมาขายแยกต่างหากนะครับในประมาณวันที่ 26-27 นะครับหมัดตัวนี้อาจจะเอามาขายแยกนะครับแต่ในส่วนของคืนนี้นะครับกิจกรรม Rampage Tower Token นะครับอัปเดตมาแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับชุดตึงๆชุดนี้นะครับน้องๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแบบที่น้องๆรู้ไปนะครับ1ชุดสามารถเปลี่ยนได้4 สีนะครับสะสมโทเค็น Rampage นะครับเพื่อแลกในส่วนของไอเทมนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมน่าจะเป็นประมาณ5โทเค็นนะครับแล้วก็ของรางวัลต่างๆก็มีตามนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้พี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับก็แบบที่พี่พูดไปเมื่อกี้นะครับ1ชุดสามารถเปลี่ยนได้4สีแล้วก็ได้ในส่วนของท่าทางสุด Exclusive นะครับทั้งหมด4ท่าทางนะครับนี่นะครับในส่วนของท่าทางเปลี่ยนชุดนะครับในส่วนของท่าทางท่านี้นะครับนี่เต้นแล้วแบบมีไฟนะครับออกมาจากเท้านะครับแล้วก็ในส่วนของมือนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านี้นะครับท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับนี่เป็นแบบซูเปอร์ไซย่านะครับแล้วก็ในส่วนของอันสุดท้ายนะครับเมื่อน้องใส่ในส่วนของ ชิ้นส่วนนะครับหนึ่งในชิ้นส่วนของ Rampage จะแสดงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับก็จะเป็นทั้งหมด4ท่าทางสุด Exclusive นะครับเมื่อน้องได้ในส่วนของชุด Rampage 2022 นั่นเองนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมจะเป็นแบบ Tower Token นะครับสะสมครบประมาณ5โทเค็นเพื่อแลกในส่วนของไอเทมนั่นเองนะครับก็สะสมครบ5โทเค็นแลกในส่วนของชุดแน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสุ่มคร่าวๆนะครับของทางเซิร์ฟนอกที่เขาสุ่มกันนะครับก็คลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง GM เซิร์ฟนอกนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับก็คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็น้องๆไปกดติดตามได้นะครับใต้ล่างนะครับในส่วนของการสุ่มนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆจะมีเอฟเฟกต์นะครับจะมีเอฟเฟกต์นะครับสะสม Rampage นะครับ Rampage token นะครับเพื่อได้ในส่วนของไอเทมนะครับ นี่นะครับหน้าตากิจกรรมนะครับเวลาน้องๆสุ่มนะครับมันจะมีนี่ครับสัญลักษณ์แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเป็นหมาป่านั่นเองนะครับ ก็คืนนี้นะครับมาสุ่มกันนะครับ <laughs> ของรางวัลก็ต่างๆนะครับรางวัลที่4รางวัลที่5ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับรางวัลที่1 2 3 4นะครับจะเป็นอะไรนะครับแต่ในส่วนของรางวัลที่5เป็นในส่วนของชุด Rampage แน่นอน 100% นะครับ ก็เอฟเฟกต์การสุ่มนะครับน้องเห็นไหม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ดูจนตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับเขาหมดประมาณ 1,000 กับเพชรนะครับอันนั้นเป็นแบบเซิร์ฟนอกนะครับแบบเซิร์ฟ advance นะครับมันเลยหมดน้อยนะครับแต่ในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับคนไหนที่อยากสุ่มนะครับพี่แนะนำให้เตรียมเพชรไว้นะครับประมาณ 4,000 ถึง 5,600 เพชรนะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบ Booyah Day 2021 นะครับพี่สุ่มนะครับหมดประมาณ 4,600 เพชรนะครับเป็นแบบชุดระดับตำนานแบบท่าก็ได้นะครับในส่วนของชุดก็มีทั้งหมด4สีนะครับก็คิดว่าประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 เพชรนะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่มีเพชรนะครับก็สามารถ ทักมาเติมกับพี่ได้นะครับเป็นแบบเมลพาร์นะครับขอเป็น FC นะครับที่เชื่อใจช่องพี่นะครับแล้วก็ทักมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นตามนี้นะครับโปรโมชั่นนี้เฉพาะวันนี้นะครับสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้นนะครับคนไหนที่กลัวเพชรติดแดงนะครับเรารับประกันนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับ
Okay.
ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับจะอัปเดตเข้ามาคืนนี้แน่นอนนะครับกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่ดวงน้องๆนะครับว่าน้องจะดวงซวยนะครับหรือว่าจะโชคดีนะครับหมดเพชรน้อยเพชรเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก็ลองดูคลิปไปนะครับเอฟเฟกต์การสุ่มสวยมากๆนะครับ <laughs> ย้ำอีกทีนะครับเป็นแบบรูปหมาป่านะครับสะสมนี่ครับโทเค็นสุดท้ายออกมาแล้วนะครับ ก็เมื่อน้องๆกดรับนะครับมันก็จะได้ในส่วนของชุดนะครับแล้วก็ท่าทางนะครับ นี่ดูเขาพี่ชอบในส่วนของเอฟเฟกต์การเปลี่ยนชุดมากกว่านะครับก็คือแบบเปลี่ยนชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ในส่วนของท่าทางสุด Exclusive ต่างๆนะครับนี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับคนไหนที่อยากได้ก็คืนนี้นะครับประมาณเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวกิจกรรมเข้านะครับแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับพี่จะลงคลิปแล้วก็ในคลิปมีบัตรกันหน้าแจกประมาณ5ใบนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็ฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มารีวิวประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคนไหนอยากได้ในส่วนของชุดใหม่ชุดแรมเพจนะครับก็เตรียมเพจไว้ประมาณ 3,000 4,000 ถึง 5,000 เพชรเท่านั้นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 4,000 เพชรนะครับในใจพี่นะครับคิดว่าไม่เกิน 4,000 เพชรนะครับคนไหนที่ อยากตุนนะครับก็ลองตุนเพชรไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนงบน้อยนะครับก็เตรียมไว้ประมาณสัก 3,000 เพชรก่อนนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคืนนี้มีบัตรกินหน้าแจกนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางนี้มาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel